แววตาคู่นั้นที่เชียงดาวทำให้เรามาถึงด่านช้าง ที่ที่ยังต้องการความช่วยเหลือ เรากลุ่มอีซูซุและกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ร่วมกันสานต่อโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต สร้างระบบพัฒนาน้ำดื่มสะอาด เพื่อให้แววตาของเด็กที่นี่และที่ต่อๆไปกลับมาสดใสเหมือนเดิมอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต
รถเสีย ทำไงดี
เดี๋ยวโทรตามช่างก่อน ทำได้ไงเนี่ย
ก็เขาฟังนี่ไง ใครๆก็ซ่อมได้แค่ฟัง Motor Solution FM 89.5 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์4 ทุ่ม
ฟังบ่อยอะ
ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ และประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังนับถือศาสนาพุทธ ประชาชนจำนวนมากยังนิยมทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรม สามารถพูดได้ว่าพระสงฆ์ยังเป็นสถาบันที่ได้รับความเคารพจากคนไทยอยู่ แต่ด้วยความเชื่อความศรัทธา ที่คนไทยมีต่อพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้านี้เอง ที่เป็นช่องทางให้กลุ่มคนบางกลุ่ม หรือกลุ่มพระสงฆ์บางกลุ่มใช้เพื่อหาประโยชน์เข้าตนเอง ซึ่งเราจะรู้จักกันดีในชื่อพุทธพาณิชย์
เวลาเราพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าพุทธพาณิชย์ใช่ไหมครับผมเข้าใจว่าไอ้คำว่าพุทธพาณิชย์เนี่ยมันเกิดขึ้นใช่ไหมครับเนื่องจากว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความคิดขององค์กรศาสนาหรือสถาบันทางศาสนานะครับปรับเปลี่ยนตัวเองไปสู่รูปแบบที่เป็นธุรกิจซึ่งมันมาพร้อมกับการขยายตัวของระบบทุนนิยมและบริโภคนิยมในสังคมไทย
มันก็ไม่ได้หมายถึงเป็นเรื่องของการสร้างวัตถุมงคลอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับงานพระพุทธศาสนาและตัวเองเนี่ยไปเอาผลประโยชน์หรือฉกฉวยเอาผลประโยชน์ ซึ่งมันเกินความจำเป็นหรือเกินสิ่งที่ตัวเองควรจะได้รับนะฮะ อันนี้เราก็เรียกว่าพุทธพาณิชย์ได้
อันที่จริงแล้วพระสงฆ์ เป็นผู้นำทางสติปัญญาและจิตวิญญาณ สอนให้ประชาชนยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น แต่ปัจจุบันเมื่อเวลาเปลี่ยนไปพระสงฆ์บางกลุ่ม ก็เริ่มเข้าใจหน้าที่ของตนผิด คิดว่าหน้าที่ที่สำคัญของตน คือการหาปัจจัยมาอุดหนุนวัด จึงหันมาทำธุรกิจกันมากขึ้น มุ่งสร้างความเจริญแต่ด้านถาวรวัตถุ และคิดถึงแต่วิธีหาเงิน พุทธพาณิชย์จึงอุบัติขึ้น เกิดการนำพิธีกรรมทางศาสนามาเป็นเครื่องมือหาเงิน เกิดการขายบุญด้วยวิธีแปลกๆใหม่ๆ
พระก็ควรจะเป็นผู้ผลิตผู้ทำผู้นำผู้ให้บ้างไม่ใช่เป็นผู้รับผู้ตามผู้บริโภคผู้ขอ ซึ่งทำให้คนเขาเบื่อพระจะมัวไปสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์อะไรกันนักหนา ทำไมไม่มีที่สวนกัลปนาผล สวนของวัดไว้ให้คนยากคนจนไปเพาะไปปลูก ที่ดินมันก็จะได้เป็นที่อาศัย แก้ทุกข์
สุดท้ายแล้วบุญในทางพุทธศาสนามันถูกเปลี่ยนความหมายอ่ะคือมันไปใช้อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับมันไปใช้ระบบเดียวกับระบบบริโภคนิยมหรือระบบทุนนิยมก็คือกลายเป็นว่าคุณมีเงินมากคุณทำบุญมากคุณได้มากซึ่งจริงๆเนี่ยผมเข้าใจว่าบุญเดิมในพุทธศาสนามันได้มีความหมายแบบนี้นะฮะ เพราะบุญเนี่ยถามจริงคืออะไรมันก็คือคุณสมบัติทางจิตใจแบบหนึ่งอ่ะฉะนั้นตัวบุญกุศลมันจึงสัมพันธ์กับความศรัทธาหรือจิตใจมากกว่าวัตถุสิ่งของ
กุศโลบายที่จะชักนำให้คนเข้าถึงพระพุทธศาสนานั้นมีหลายวิธี แต่วิธีที่จะเลือกนำมาใช้นั้น ต้องไม่ทำให้คนลุ่มหลงงมงาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์ เครื่องรางของขลัง หรือการยึดวัตถุสิ่งก่อสร้างเป็นสรณะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่หนทางที่จะนำไปสู่การหลุดพ้นได้ การทำบุญใช่ว่าจะต้องทำที่วัดหรือกับพระสงฆ์เท่านั้น หากแต่การเลี้ยงดูบิดามารดาให้อยู่ดีกินดีแล้ว ก็ถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะท่านทั้งสองก็เปรียบเสมือนพระอรหันต์ที่อยู่ภายในบ้านของเรา